วิศวะรีวิวคลิปนี้นะครับ เราได้ไปเจอนี่เลยนะครับ ตัวนี้มันคือตะขอสุญญากาศนะครับ ที่เขาเนี่ยลงโฆษณาไว้ว่าสามารถแปะแล้วสามารถที่จะลากรถได้นะครับ แล้วก็มันก็มีความอเนกประสงค์คือสามารถที่จะแบบแขวนของได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราลอกกาวแล้วแปะนะครับ คือไม่ต้องไปเจาะผนังเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูกันว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะลากรถได้จริงไหม และมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูการทดลองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวหน้าตาไอตะขอสุญญากาศเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะฮะภายนอกก็จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับ เป็นตัวตะขอเกี่ยวนะฮะอเนกประสงค์นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นกาวนะฮะซึ่งเราก็ต้องลอก ออกนะฮะมันจะเป็นกาวนะครับกาวสุญญากาศนะครับ ลอกออกเพื่อแปะกับ พื้นที่เรียบกำแพงผนังเนี่ยครับนะแล้วก็เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นตะขอแหละที่บอกไปนะครับ เป็นตะขอเกี่ยวนะฮะ ก็เป็นตะขอ น่าจะเป็นเหล็กนะครับ ไม่น่าใช่สแตนเลสครับ เป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็นี่ครับ สามารถที่จะพับเพิบอะไรได้นะฮะนี่ แล้วก็แขวนของไปนะฮะ คือมันก็เป็นตะขอแบบ เรียบๆง่ายๆเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ มันจะแปะกำแพงอยู่ไหม แล้วมันจะแขวนของได้น้ำหนักสูงสุดสักกี่โลนะครับ แล้วมันสามารถที่จะลากรถได้เหมือนในโฆษณาไหม ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะนี่ก่อนนะครับ ลอกกาวออกก่อนนะฮะนี่ฮะมันจะเป็นกาวอยู่ครับ ลอกออก นะครับ ลอกออกก่อนนะฮะ แล้วเนี่ยครับก็แปะไปที่ที่เป็นผนังพื้นเรียบนะครับ แนะนำว่าให้เป็นพื้นเรียบนะ จะได้แบบมีหน้าสัมผัสในการยึดเกาะที่มากที่สุดนะครับ นี่ผมก็จะแปะกับนี่เลย ตู้เหล็กนะฮะที่มันค่อนข้างจะเรียบนะครับ ผมจะแปะแล้วนะ นี่ครับก็แปะไปเลย ชึบ นี่ครับ แล้วก็ ลูดกดไปให้มันแนบที่สุดนะครับ นี่ฮะก็ไล่อากาศไปด้วยฮะเนี่ยกดให้มันเรียบที่สุดนะครับรีดไปรีดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดสอบการแขวนดูนะครับว่าไอ้เจ้าตะขอสุญญากาศตัวนี้มันรับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับ เราก็จะลองเอานี่เลยนะครับ ลูกบอลลำเลียงหรือ ball transfer นะครับผมซึ่งเป็นอะไหล่ เกี่ยวกับระบบ conveyor ฮะซึ่งเราก็มีจำหน่ายนะครับผมจะมาลองชั่งน้ำหนักกันนะครับ โดยที่เราจะเอาสัก2ถุงใหญ่กันก่อนนะครับผม2ถุงใหญ่ๆกันก่อนนี่นะครับ ได้กี่โลเนาะ มาดูกันนะครับ ประมาณ 4.7 โลตีว่า 5 โลแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะแขวนได้ไหมนะครับผมกับน้ำหนักเท่านี้นะฮะ ดูกันเลยนะครับผมจะแขวนแล้วนะของนี้หนักเกือบ 5 โลนะครับ ดูกัน เอ้ย ของน้ำหนัก 4.7 หรือตีว่า 5 โลเนี่ย แขวนได้นะครับผมถือว่าผ่านนะครับ อ้าวต่อไปนะครับผมก็จะหยิบอีก2ถุงนะฮะเพื่อจะให้ได้ประมาณ10 โลนะครับผมไปดูกันเลย นี่นะนี่ครับ ball transfer หรือลูกบอลลำเลียงเนี่ยเราก็มีจำหน่ายนะครับเพราะว่า Best Conveyor เนี่ยเราเป็นแบรนด์ที่จำหน่ายเกี่ยวกับอะไรระบบลำเลียงนะครับรับออกแบบ conveyor นะครับตอนนี้หนักมากโอ๊ย นะครับนี่อ่ะมา ดูดิกี่โลนะครับมาดูกัน นี่นะครับ 9.35 อ่ะตีว่า 10 แล้วกันนะครับผมเราปัดกันง่ายๆนะครับผมอ่ะไปดูกัน เอ้ยเอาหัวถุงขาดตายแล้ว อ่ะผมก็เอาถุงมาซ้อนเพิ่มแล้วครับมาดูกันกับของที่เกือบน้ำหนัก10 โล ไอ้ตะขอนี้จะไหวไหมนะครับแต่คนไม่ไหวแล้วหนักโอ้ย
ตัวไหม
เสียวนะเสียวนะ ผมจะปล่อยแล้วนะครับ อ่ะดูกัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ถือว่า รับน้ำหนักได้นะฮะกับของหนักเกือบ10 โล ถือว่าผ่านนะครับ เอาละครับสุดท้ายแล้ว คือไอ้ตะขอตัวเนี้ยสเปคเขาคือได้สูงสุด20 โลนะครับเดี๋ยวเราจะลอง 20 โลกันจริงๆเลยมาดูว่ามันจะได้จริงตามสเปคที่เขาบอกมาไหมนะฮะโดยที่การผมจะเพิ่ม นี่ครับไปอีก ball transfer ตัวนี้นะฮะให้ถึง 20 โลนะครับผมไปดูกันเลย นะครับค่อยๆเพิ่มไป ตอนนี้ 11 แล้ว13 แล้ว เต็มถุงแล้ว18 แล้ว อ่ะ21โอ้โห อ่ะงั้นเราเอา21แล้วกันนะครับผมแล้วก็ มาดูกันว่า ประมาณ21โลนิดๆเนี่ย มันจะ รับน้ำหนักได้ไหมนะครับผมเพราะว่าสเปคมันคือ20โลไปดูเลยครับ ผมจะยกแล้วนะครับ20โลโอ้ย เฮ้ยตากล้องมาช่วยหน่อยโอ้ย ให้ตากล้องครับคอปเตอร์จอมพลังนะครับมายกของ20โลครับผมไม่ไหวหนักไม่ไหวแล้วท้อ มาดูกันนะครับผม20โลจะเป็นอย่างไร นะครับ
โอ้หนังเลยเนี่ย
ครับ20โลจะไหวไหมครับ20โล เอาเรื่อง <laughs> ตัวไม่ไหวก็เนี่ยเว้ย
เอ้ยถุงขาดไอ้สัตว์ ไหวไหวกูไหว
โอ้โหตอนนี้ครับถุงขาดไปแล้ว แต่ตะขอยังไม่ขาด
เอ้ ยลูกถุงขาดร่วงไปแล้ว
ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ตะขออยู่แต่ถุงขาดนะครับเราก็เลยเปลี่ยนใหม่ นี่นะครับแบ่งเป็น2ถุง มาดูกันว่าไอ้ตะขอสุญญากาศตัวเนี้ย มันได้20โลตามสเปคไหม ไปดูนะครับ
ไหวไหมเอ่ย
ดูจากรูปการลองแขวนแบบแป๊บๆนึงแล้วรู้สึกว่า ไอตัวตะขอกับกาวเนี่ยยังอยู่นะฮะแต่ ตะขอเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเสียรูปไปนิดนึงนะฮะ มันมีการงอมากขึ้นนะครับแต่ตัวกาวเนี่ย ค่อนข้างเหนียวยังอยู่ยังแน่นติดอยู่นะครับผมก็ ถือได้ว่าถ้าแนะนำนะประมาณสัก10โลไม่เกินสัก15แล้วกัน อันนี้ใช้ได้นะครับแต่ถ้าเอาเต็ม limit มันเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาตะขอสุญญากาศตัวนี้นะครับ แปะไปที่ตัวถังรถ และเรามาดูว่าไอ้ตะขอตัวนี้มันจะเหนียวพอหรือมันจะยึดเกาะพอในการลาก รถกระบะคันนี้ได้หรือไม่มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะแล้วนะครับ นี่ต่อออกแล้วแปะไปเลยมาประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่นะฮะแปะไปนะครับ ลูดไปนะครับให้มันแนบที่สุดนะครับ ถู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  เดี๋ยวเราลองไปลากเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้นะครับคอปเตอร์นะครับผู้ทรงพลังในการลากรถกระบะคันนี้นะครับผมมาดูกันว่าไอ้ตะขอตัวนี้จะเหนียวพอไหมคอปเตอร์ลากเลย ช้าๆนะเพื่อน ไหนครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ผมว่ามันเหนียวนะแต่ว่าพลาสติกคงไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ
นี่ครับ ไม่ได้จริงนะฮะ พังยับเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลากตรงข้างหน้านะครับโดยการเอาตะขอสุญญากาศเนี่ย แปะตรงฝากระโปรงนะครับโดยจะให้คราวนี้จะเป็นพี่กลิ้งนะครับผมมีคนลากนะครับผมมาดูว่า มันจะลากได้จริงไหมเหมือนคลิปที่เขาโฆษณาหรือเปล่ามาดูเลยครับผม เอาเลยพี่ ครับ นี่เหมือนเดิมนะครับ ตัวกาวเนี่ยยังแน่นอยู่นะฮะแต่ไอตัวตะขอเนี่ยพลาสติกเนี่ยแตกไปแล้วนะครับผมไม่รอดนะครับ ครับต่อไปจะลองให้ พี่ดอนลากอีกสักทีนะครับผมดูว่า มันจะเคลื่อนไหมนะฮะเอาครับพี่ดอนลากเลย โอ้โห โอ้โห ยังไงเนี่ยยังไง อ๋อ อันนี้คงเป็นเบื้องหลังนะครับผมที่ว่าโฆษณานะฮะก็คืออาจจะมีคนลากอยู่ก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ครับผม เรามาฟังสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับกับเจ้าสินค้าตัวนี้ตะขอกาวสุญญากาศนะครับก็จากการใช้งานเนี่ยก็คือใช้งานได้จริงนะครับกาวมีความที่เหนียวมากๆนะครับคือถ้าเราเอาไปแปะตามผนังที่แบบยิ่งเรียบเนี่ยยิ่งแบบไม่มีความตะคุบตะป่ำหรือคุกคาเนี่ยถ้าหน้าสัมผัสการแปะมันเยอะมันเต็มเนี่ยคือแบบเป็นกาวที่เหนียวสุดๆนะครับคือเราไปแปะที่ไหนก็ได้นะครับเราไม่ต้องไปเจาะผนังหรือแบบเจาะกำแพงให้มันเสียรูปเป็นรูนะฮะคือเอานี่ไปแปะนะครับแล้วก็สามารถให้จะแขวนของ ได้หลากหลายมากนะครับแต่ขอแค่ของเนี่ยอย่าหนักเกินสเปคที่เขาบอกไว้นะฮะอย่างตัวเนี้ยสเปคคือเขาบอกไว้ว่า20 โลแต่จากการทดสอบและ test เนี่ยคือผมมองว่าสัก10 โลเนี่ยนี่คือแบบเต็มที่แล้วนะครับคือเป็นเกณฑ์ที่ ปลอดภัยที่สุดนะครับหรือถ้าจะเอามากกว่านี้ก็ ผมให้ไม่เกินสัก15แล้วกันนะครับกำลังสวยแต่ถ้าเอาเต็มสเปคเนี่ย20 โลเนี่ยคือไม่เหมาะนะฮะเพราะว่าจะเห็นในคลิปเลยนะครับคือตัวกาวเนี่ยมันยังอยู่นะฮะแต่ตัวตะขอเนี่ยมันเริ่มจะเสียรูปครับเริ่มง้างขึ้นง้างขึ้นฮะอันนี้คือไม่แนะนำให้ใช้เต็มสเปคนะครับ แล้วที่ใครเนี่ยนะครับกำลังสนใจที่จะซื้อตัวเนี้ยแล้วไปเห็นโฆษณาตัวหนึ่งที่เขาโชว์การลากรถนะครับอันนี้คือบอกตรงๆว่าลากรถไม่ได้จริงนะครับถึงแม้ในโฆษณาเขาเนี่ยจะเป็นรถเล็กรถเก๋งที่เล็กกว่าและเบากว่านะครับแต่อันนี้คือเราแปะกับรถกระบะก็จริงหนักกว่านะครับแต่ไอแรงฉุดกระชากที่เราใช้เนี่ย รถยังไม่ทันขึ้นเลยนะครับแค่แรงคนดึงอ่ะไอตัวเนี้ยก็แตกเสียหายนะครับก็คือถ้าใครคาดหวังที่จะแบบรับแรงดึงลากรถได้เนี่ยอันนี้คือใช้งานไม่ได้จริงนะครับผมก็คือตัวเนี้ยเหมาะกับการแขวนของเบาๆนะครับผมกระทะ เสื้อผ้าอันเนี้ยคือโอเคนะครับผมนะอันเนี้ย ใช้ได้นะครับเต็มเหมาะกับงานเบาๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าวิศวะรีวิวของเราจะมีสินค้าอะไรมารีวิวนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับหรือถ้าใครที่กำลังดูอยู่แล้วอยากให้เรารีวิวอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปกันได้เลยนะครับพิวพิวพิว ก่อนจากกันไปนะครับขอฝากสโลแกนไว้เช่นเคยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณที่รับชมครับ